สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่านะครับ สำหรับเนื้อหาการเรียนวันนี้นะครับ อ่าสวัสดีครับผมอ่าสำหรับเนื้อหาวันนี้นะครับ เราเข้าข้ามนะครับ ข้ามหน่วย สแคตมานะครับ เพราะเราจะเก็บไว้เรียนที่โรงเรียนนะครับ เรามาเรียนที่หน่วยการเรียนรู้ที่สามเลยนะครับ เรื่องการใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างมีประสิทธิภาพนะครับอ่า นักเรียนเคยใช้อินเทอร์เน็ตไหมครับ เคยไหมครับป .หก
เคยค่ะ
อ่าเราเรียน
เคยค่ะ
อ่าเราเรียนออนไลน์ตอนนี้ใช้อินเทอร์เน็ตไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช้ค่ะ
อ่าใช่นะครับ แสดงว่านักเรียนเคยผ่านประสบการณ์การใช้อินเทอร์เน็ตมาแล้วนะครับ อ่ามีอีกหนึ่งคำถามนะครับ การค้นหาข้อมูลอย่างประสิทธิภาพอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ มีลักษณะยังไง นักเรียนเคยหาข้อมูลไหมครับ ในอินเทอร์เน็ตเคยไหมครับ
เคยหาใน Google ค่ะ
อ่าหา
เคยค่ะ
อ่าหาใน Google หาการบ้านนะครับ แล้วนักเรียนมีวิธีการค้นหาอย่างมีประสิทธิภาพอย่างไรครับ ก็คือค้นหาข้อมูลให้มันมีประสิทธิภาพได้สิ่งที่เราต้องการยังไงครับ มีใครรู้บ้าง เราทำอะไรครับ เราถึงจะได้ข้อมูลที่เราต้องการหาครับ
เขียนเจาะจงไปที่ข้อมูลที่เราอยากรู้ค่ะ
โอ้เยี่ยมมากนะครับ เป็นเนื้อหาสำคัญของวันนี้เลยนะครับสิริโสภาก็คือเขียนเจาะจงไปเกี่ยวกับเรื่องที่เราอยากรู้นะครับ อย่างเช่นนะครับ ครูพลอยนะครับ ครูไพลินนะครับ แล้วก็ครูเนยนะครับ ให้การบ้านมานะครับ มีโจทย์อย่างชัดเจนนะครับ เราอยากรู้คำตอบของการบ้าน ข้อนั้นนะครับ เราก็นำเอาคำถามนะครับของการบ้านข้อนั้นไปค้นหานะครับ ก็คือ อ่าข้อความสำคัญของมันนะครับ หรือ keyword นะครับ ภาษาอังกฤษเรียก เราก็จะเจอข้อมูลที่เราต้องการโอ้เยี่ยมมากนะครับสิริโสภา นะครับ แนวการตอบคำว่าผลลัพธ์ของโปรแกรมจะเป็นไปตามความต้องการนะครับ อันนี้ไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับ มาที่ ก่อนที่จะเริ่มเรียนนะครับ เขามีคำถามให้สองข้อนะครับ ข้อใดนะครับ ไม่ใช่เหตุผลของการที่อินเทอร์เน็ตนะครับ เป็นแหล่งในการค้นหาข้อมูลที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับ ไม่ใช่เหตุผลนะครับ หนึ่งนะครับ มีข้อมูลรวมกันอยู่จำนวนมากนะครับ สอง ทุกข้อมูลเป็นข้อมูลจริงทั้งหมดนะครับ สาม สะดวกสบายในการค้นหาข้อมูลนะครับ สี่ ใช้ระยะเวลาอันรวดเร็วในการค้นหาข้อมูล นักเรียนคิดว่าข้อไหนไม่ใช่เหตุผลครับ ที่อินเทอร์เน็ตได้รับความนิยม
สองค่ะ
อ่าเบญจพรตอบสองนะครับอ่าเพื่อนคนอื่นว่ายังไงครับสิริโสภาทิพย์ธิดาพีรพล แล้วก็ธนากรนะครับ คิดว่าข้อไหนครับไม่ใช่เหตุผลครับ ข้อหนึ่งถึงข้อสี่ น่าฟังหมดเลยนะครับ แต่จะมีหนึ่งข้อนะครับที่อ่ามันอาจจะไม่ตรงนะครับ ทวนคำถามอีกรอบนะครับ ข้อใดนะครับไม่ใช่เหตุผลของการที่อินเทอร์เน็ตนะครับ เป็นแหล่งในการ
ครูคะหนูตอบข้อสองค่ะ
อ่าข้อสองนะครับโอเคนะครับเฉลยนะครับ ถูกต้องนะครับข้อสองนะครับ อ่าเพราะนะครับ ข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ใช่ทุกข้อมูลนะครับที่เป็นข้อมูลจริงนะครับ มีทั้งข้อมูลที่เป็นเท็จนะครับ ข้อมูลที่บิดเบือนความเป็นจริง นะครับ ส่วนมากนะครับ ข้อมูลที่เป็นจริงเกือบทั้งหมดนะครับ แม้แต่บางสำนักข่าวนะครับ ที่เขาออกข่าวมาในปัจจุบันนะครับ ก็ไม่ใช่ข้อมูลจริงทั้งหมดนะครับ ก็มีข้อมูลเท็จที่เอาไว้นะครับ กรอกหูประชาชนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ อินเทอร์เน็ตนะครับ สิ่งที่นักเรียนพึงควรระวังมากที่สุดนะครับ ก็คือข้อมูลเท็จนะครับ เยี่ยมมากนะครับ มีอีกหนึ่งข้อนะครับ โอ้อันนี้ภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเฉลยให้นะครับ ข้อนี้หากนักเรียนนะครับ ต้องการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะครับ นักเรียนไม่สามารถใช้โปรแกรมใดได้นะครับ ก็คือโปรแกรมไหนที่ไม่สามารถใช้ค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตได้บ้างนะครับ อันนี้นักเรียนอาจจะไม่รู้นะครับ ข้อหนึ่งนะครับ Firefox นะครับ ข้อสองนะครับ Photoshop นะครับ Firefox มีรูปร่างเป็นเหมือนจิ้งจอกนะครับ อันนี้สามนะครับ Google Chrome นะครับสี่ Internet Explorer นะครับ มีใครรู้ไหมครับข้อนี้ ถ้าไม่รู้ครูเฉลยเลยนะครับ เพราะมัน เป็นภาษาอังกฤษมันยากนิดนึงสำหรับนักเรียนนะครับ
หนูตอบข้อสองก็ได้ค่ะ
ตอบข้อสองนะครับเบญจพร โอ้โห คนอื่นตอบข้อไหนครับ
สามค่ะ
ข้อสามนะครับ Google Chrome นะครับ
สี่ค่ะ
ข้อสี่นะครับ อ่า ซึ่งโปรแกรมเหล่านี้นะครับ มีอยู่บนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราทุกทุกโปรแกรมนะครับ อันนี้ แต่บางโปรแกรมนะครับ นักเรียนอาจจะไม่เคยใช้นะครับ อย่าง Firefox นะครับ Photoshop นะครับ แล้วก็ Internet Explorer นะครับ นักเรียนอาจจะไม่เคยใช้นะครับ เดี๋ยวครูจะมาไล่ทีละข้อเลยครับ แต่ Google Chrome นะครับ ทุกครั้งนะครับ ข้อที่สาม ทุกครั้งที่ เราใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ บนคอมพิวเตอร์ของเรียนเรานะครับ นักเรียนจะกดเข้าตัวนี้เลยนะครับ แต่แค่นักเรียนไม่คุ้นชื่อมันเฉยๆนะครับ มันคือคือ Google Chrome นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ Google Chrome นะครับ คือหน้าตาอย่างนี้นะครับ อ่า สีเขียวนะครับ สีแดง สีเหลือง สี อ่า สีฟ้านะครับ ก็คือ Google Chrome นะครับ ที่เหลือนะครับ ทีนี้ที่เหลือนะครับ Firefox นะครับ ก็เป็นโปรแกรมเข้าอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะครับ แต่เป็นหมาจิ้งจอกนะครับ เดี๋ยว เพื่อความเห็นชัดนะครับ จะหาให้ดูนะครับ ว่าแต่ละตัวเป็นยังไงนะครับ พอเนื้อหาเรานิดเดียวนะครับ นักเรียนเคยเห็นสัญลักษณ์นี้บนหน้าจอไหมครับ บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนเรา เคยไหม
เคยเห็นอยู่ค่ะ
อ่าเคยเห็นนะครับ อันนี้คือ Firefox นะครับ เอาไว้เล่นอินเทอร์เน็ตได้เหมือนกันนะครับ แต่นะครับเอาลืมอีกอันนึงนะครับ Internet Explorer นะครับ อันนี้เป็นตัวเข้าอินเทอร์เน็ตยุคแรก ๆ เลยนะครับ Internet Explorer นะครับ มีอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราเหมือนกันนะครับ แต่ปัจจุบันเราหันมานิยมใช้ Google Chrome นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ Google Chrome ปัจจุบันเราใช้ตัวนี้นะครับ เพราะมันรวดเร็วนะครับ แล้วก็ลื่นกว่านะครับ ส่วนนะครับข้อที่อินเทอร์เน็ตไม่ได้ก็คือข้อสองนะครับ Photoshop นะครับเบญจพรตอบถูกเฉยนะครับ ข้อนี้อาจจะเดานะครับ หรืออาจจะมีความรู้ที่เหนียวแน่นนะครับ ก็ขอชื่นชมนะครับ Photoshop นะครับเป็นอ่าเป็นเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับแต่งรูปตัดต่อรูปนะครับอินเทอร์เน็ตไอ้ Photoshop นะครับ ก็คือสามารถทำได้หลายอย่างนะครับเขียนข้อความทำนั่นทำนี่ได้นะครับมาสู่เนื้อหากันเลยนะครับ อันนี้ไม่ถามแล้วนะครับ การค้นหาข้อมูลโดยใช้เทคนิคต่างๆ มีข้อดีอย่างไรนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างของสิริสิริโสภาเลยนะครับ ก็คือว่าเราใช้ข้อความสำคัญในการค้นหานะครับทำให้เราเจอเราเจอสิ่งที่เราต้องการได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับเยี่ยมมากนะครับมาดูที่หัวข้อการค้นหาข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตเลยนะครับ อินเทอร์เน็ตนะครับสรุปสั้นๆก็คือเป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่นะครับ ก็แปลว่านะครับอินเทอร์เน็ตนี้นะครับมีคอมพิวเตอร์มากกว่า สอง เครื่องขึ้นไปนะครับ เชื่อมต่อกันอยู่นะครับ ขนาดใหญ่ก็อาจจะเป็นล้านเป็นพันล้านเครื่องนะครับ ควบคุมไปทั่วโลกนะครับ อีกทั้งนะครับอินเทอร์เน็ตยังเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลที่มีหลากหลายประเภทนะครับ และมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นนะครับ เราจึงควรเรียนรู้การใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อให้ได้ข้อมูลตรงตามที่ต้องการ หรือค้นหาสิ่งที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ภายในระยะเวลาที่รวดเร็วนะครับ โดยใช้เทคนิคการค้นหาแบบต่างๆนะครับ <coughs> มาดูที่เทคนิคการค้นหาค้นหาข้อมูลที่สำคัญนะครับ เป็นวิธีการที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลครับ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ตรงกับความต้องการมากที่สุดนะครับ ซึ่งในการค้นหาข้อมูลนะครับ จะใช้บริการจากเว็บไซต์สืบค้นหรือ Search Engine นะครับ Search Engine นะครับเผื่อนักเรียนงงนะครับ Search Engine ก็คือ Google นะครับ Google อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือ Search Engine นะครับ ในปัจจุบันนะครับ มีคำว่า Search Engine ก็คือเราอยากเจออะไรนะครับ เราอยากเข้าอ่า YouTube หรือเข้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถพิมพ์ตรง Search Engine ได้ตรงนี้เลยนะครับ แต่ในอดีตนะครับ นักเรียนต้องมากรอกช่อง ยู อาร์ แอล นะครับ ช่องนี้นะครับ สมมุติว่าเราอยากเข้า Facebook นะครับ เราจะไม่สามารถพิมพ์ว่า Facebook เฉยๆ ตรงช่องอ่า Search Engine ตรงนี้ได้นะครับ นักเรียนต้องมากรอก ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เฟซบุ๊ก นะครับ ดอท คอม นะครับ อย่างนี้นะครับ ถึงจะเข้าเว็บไซต์ได้นะครับ แต่ในปัจจุบันนะครับ Search Engine หรือโปรแกรมค้นหานะครับ มันทำให้เราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ เราไม่ต้องไปจำ ยู อาร์ แอล นะครับ หรือลิงก์เว็บไซต์ที่มันยาวๆนะครับ เราจำแค่ชื่อเว็บไซต์ของมันก็พอนะครับ มาที่หัวข้อแรกเลยนะครับ การค้นหาโดยใช้คำสำคัญนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า keyword นะครับ อย่างที่สิริโสภาบอกนะครับ ก็คือเป็นการค้นหาข้อมูลโดยการพิมพ์คำที่ตรงประเด็นนะครับ กระชับและตรงตามความต้องการเพื่อค้นหาข้อมูลบนเว็บไซต์นะครับ อย่างเช่นนะครับครูนะครับ อยากนะครับอยากหาดอกกุหลาบนะครับ สมมติว่าครูอยากหาดอกกุหลาบนะครับ ครูก็พิมพ์ใน Google เลยนะครับ ว่ากุหลาบนะครับอ่าก็มีข้อมูลของกุหลาบมากมายนะครับอ่าทีนี้นะครับครูกดคำว่าค้นรูปนะครับ รูปภาพของดอกกุหลาบนะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ แสดงว่าตรงกับความต้องการที่ครูอยากค้นหาดอกกุหลาบนะครับ แต่ทีนี้นะครับ นักเรียนนะครับ ไม่รู้ว่าดอกนี้คืออะไรนะครับ ดอกไม้มีหนามนะครับ ครูจะลองหาคำนี้ดูนะครับ มันจะเจอไหมนะครับ ดอกกุหลาบนะครับ อ่านะครับ พิมพ์คำว่าดอกไม้มีหนามนะครับ ก็คือครูอยากหาดอกกุหลาบนะครับ แต่ครูนึกชื่อดอกกุหลาบไม่ออกนะครับ ครูเลยพิมพ์ว่าดอกไม้มีหนามนะครับ มันก็จะไม่ขึ้นดอกกุหลาบมาให้ครูเลยนะครับ แต่ขึ้นมาอยู่อันนึงนะครับ ขึ้นมาอยู่อันนึงนะครับ ดอกกุหลาบนะครับ แต่ดอกไม้ที่ขึ้นมาส่วนมากนะครับ มีทั้งกระบองเพชรนะครับ มีทั้งอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งไม่ตรงกับความต้องการของครูนั่นเองนะครับ สิ่งสำคัญหลักๆก็คือนะครับ เราอยากค้นหาอะไรนะครับ ให้เราใช้คำนั้นในการค้นหานะครับ เขาบอกอีกว่านะครับ การค้นหาข้อมูลโดยใช้คำสำคัญนะครับ เช่น ชื่อเรื่องนะครับ ชื่อผู้แต่งคำหรือวลีสั้น ๆ นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่สนใจนั่นเองนะครับอ่าต่อมานะครับ ตัวอย่างนะครับ การค้นหาโดยใช้คำสำคัญนะครับ ถ้าต้องการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับวันสงกรานต์นะครับ อันนี้เดี๋ยวนักเรียนครูจะให้นักเรียนลองดูนะครับ เกี่ยวกับวันสงกรานต์ว่านะครับ วันสงกรานต์มีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะครับ และกิจกรรมนะครับ ที่ควรทำในวันสงกรานต์มีอะไรบ้าง จะสามารถค้นหาได้ด้วยคำดังนี้นะครับคำสำคัญมีอยู่สองคำนะครับ ก็คือวันสงกรานต์กับประวัติสงกรานต์นะครับอ่ะอ่ะเดี๋ยวครูอันนี้มันง่ายนะครับ เดี๋ยวครูจะค้นหาให้ดูนะครับ สงกรานต์นะครับ อันนี้ครูอยากรู้เฉยๆนะครับ ว่าสงกรานต์เกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเมื่อครูนะครับได้เข้ามาครูนะครับได้พิมพ์นะครับสงกรานต์นะครับ เว็บไซต์เว็บแรกนะครับ มันก็บอกว่าวันสงกรานต์ประวัติสงกรานต์มหาสงกรานต์นะครับ เดี๋ยวครูจะลองเข้าดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ วันเหล่านี้นะครับเขาก็จะอธิบายนะครับว่าสงกรานต์คืออะไรนะครับ ประวัติความเป็นมาของสงกรานต์นะครับตำนานของสงกรานต์นะครับ กิจกรรมในวันสงกรานต์นะครับ ซึ่งเว็บไซต์เว็บแรกนะครับ เราพิมพ์แค่คำว่าสงกรานต์เข้าไปนะครับ มันมีข้อมูลทุกอย่างนะครับที่เราอยากค้นเลยนะครับ อ่ามาที่คำถามนะครับ ฝึกสมองนะครับ อ่าตั้งใจฟังนะครับ หากนักเรียนนะครับต้องการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับผักผลไม้นะครับ และเกี่ยวกับผักและผลไม้ที่มีสีเขียวนะครับ ผักและผลไม้ที่มีสีเขียวนะครับ นักเรียนจะใช้คำสำคัญใดในการค้นหาครับผม อ่าข้อหนึ่งนะครับ ผักสีเขียวนะครับ ข้อสองผลไม้สีเขียวนะครับ ข้อสามผักและผลไม้ ข้อสี่ผักผลไม้สีเขียวครับ นักเรียนจะใช้คำไหนในการค้นหานะครับ
สี่ค่ะ
อ่าเบญจพรตอบสี่นะครับ เพื่อน อ่าทิพย์ธิดาตอบข้อไหนครับ
มีค่ะ
อ่าสี่
สามค่ะ
อ่ามีสามกับสี่นะครับ อ่าอ่านโจทย์ให้ฟังอีกรอบนะครับเผื่อนักเรียนฟังไม่ทันนะครับ หากนักเรียนนะครับต้องการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับผักและผลไม้ที่มีสีเขียวนะครับ ผักและผลไม้นะครับ ที่มีสีเขียวด้วยนะครับ อันนี้คือคำสำคัญมันแล้วนะครับสาม อ่าอย่างนี้มีผักมีผลไม้มีสีเขียวนะครับ นักเรียนจะใช้คำสำคัญใดในการค้นหานะครับ อ่าพีรพลตอบอะไรครับ ลืมถามพีรพลนะครับ กับธนากร ตอบอะไรดีครับข้อนี้ หนึ่งผักสีเขียว สองผลไม้สีเขียวนะครับ สามผักและผลไม้ สี่ผักผลไม้สีเขียวครับ อยู่ไหมพีรพล ไม่น่าจะอยู่นะครับ ทิพย์ธิดาตอบเป็นสามนะครับ เบญจพรกับสิริโสภาตอบเป็นสี่นะครับสองเสียงนะครับ เดี๋ยวครูจะลองตอบข้อสี่ดู
ครับ
ตอบข้อไหนครับพีรพล
ข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่งนะครับเฉลยนะครับ จากตัวเลือกนะครับคำสำคัญนะครับที่เราใช้ค้นนะครับก็คือผักและผลไม้สีเขียวนะครับ จึงตรงประเด็นนะครับ ข้อสี่ก็คือผักและผลไม้สีเขียวนะครับ ข้อสามนะครับ ทิพย์ธิดาตอบมาว่าข้อสามนะครับ ผักและผลไม้นะครับ ถูกนะครับ แต่นะครับมันขาดคำว่าสีเขียวไปนะครับ มันอาจจะมีคำว่า อ่ามันมันอาจจะมีสีแดงโผล่มานะครับ ทีนี้นะครับ คำสำคัญเหล่านี้ ดียังไงนะครับ อย่างเช่นนะครับ ดอกกุหลาบนะครับ อ่าสีดำนะครับครูลองพิมพ์ดูนะครับ ดอกกุหลาบสีดำนะครับ เมื่อเราระบุสีนะครับ สีของดอกกุหลาบมันก็จะขึ้นมาแต่สีดำให้เรานะครับ แต่อันนี้มีโผล่มาบ้างนะครับ สีม่วงสีอะไรนะครับ แต่ปกติของดอกกุหลาบนะครับ สีแดงนะครับอ่าเมื่อเราใส่สีเข้าไปมันจะทำให้ คำสำคัญของเราเด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่า อ่าข้อหนึ่งนะพีรพลตอบข้อหนึ่งผักสีเขียวนะครับอ่าอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่มันขาดคำว่าผลไม้ไปนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวครูจะให้นักนักเรียนลองทำดูนะครับ การค้นหาโดยระบุชนิดของไฟล์นะครับ อันนี้ เป็นการค้นหาข้อมูลนะครับ โดยเจาะจงชนิดของไฟล์ข้อมูลที่เราต้องการ นะครับ ไฟล์ก็จะมีทั้งไฟล์เพลง ไฟล์วิดีโอ ไฟล์เอกสารนะครับ ไฟล์รูปภาพนะครับ ซึ่งนะครับต้องการค้นหาแบบนี้นะครับ จะต้องอาศัยการค้นหาโดยใช้คำสำคัญร่วมด้วยนะครับ คำสำคัญที่ครูว่าก็คือนามสกุลของไฟล์นะครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้าต้องการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับวันสงกรานต์นะครับ โดยต้องการที่จะค้นหาเฉพาะไฟล์นามสกุล พี ดี เอฟ เท่านั้นนะครับ โทรศัพท์นักเรียนบางส่วนนะครับ สามารถเปิดไฟล์ พี ดี เอฟ ได้นะครับ แต่บางส่วนก็ไม่สามารถเปิดได้นะครับ อาจจะเปิดได้แค่รูปนะครับ โทรศัพท์บางเครื่องนะครับ ซึ่งนักเรียนจะมีวิธีการค้นหาดังนี้นะครับ วันสงกรานต์นะครับ เขาเขียนว่าไฟล์ type พี ดี เอฟ นะครับ จริงๆเราใส่แค่คำว่า .pdf ก็ได้นะครับ อย่างเช่นนะครับ เดี๋ยวครูมีตัวอย่างให้ดูนะครับ สาธิตให้เรียนดูก่อนนะครับ สงกรานต์นะครับ ครูจะพิมพ์คำว่าสงกรานต์เฉยๆนะครับ สงกรานต์นะครับ ในหน้าแรกนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ เกี่ยวกับประวัติวันสงกรานต์เป็นข้อมูลที่อยู่บนเว็บทั้งหมดนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อครูกดคำว่าค้นรูปนะครับ มันก็จะมีรูปสงกรานต์ขึ้นมานะครับ ต่อมากดคำว่าข่าวสารนะครับ ถ้าเป็นข่าวสารนะครับ ส่วนมากจะเป็นสงกรานต์ของดารานะครับ อันนี้ เอาข้ามวิดีโอไปนะครับ อีกอันนึงก็คือวิดีโอนะครับ สงกรานต์นะครับ วิดีโอส่วนมากนะครับ จะเป็นเพลงของนักร้องที่มีชื่อว่าสงกรานต์นะครับ ทีนี้นะครับ ครูอยากจะค้นหานะครับ สงกรานต์นะครับ ที่มันเป็นไฟล์สามารถโหลดเก็บไว้ในเครื่องได้นะครับ ครูก็จะพิมพ์คำว่าสงกรานต์ นะครับ พี ดี เอฟ นะครับ อ่า นะครับ อ่า อย่างเว็บแรกนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ กระทรวงวัฒนธรรมนะครับ สงกรานต์นะครับ เดี๋ยวครูจะลองโหลดมาดูนะครับ ไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ เป็นไฟล์ที่ค่อนข้างจะเหมาะสมกับคอมพิวเตอร์มากกว่าโทรศัพท์นะครับ เพราะว่าโทรศัพท์บางรุ่นไม่รองรับอย่างที่ครูว่านะครับ อ่า พี ดี เอฟ ดียังไงนะครับ พี ดี เอฟ นะครับ เปรียบเสมือนไฟล์หนังสือนะครับ หนังสือเล่มหนึ่งนะครับ อันนี้ครูโหลดมาไว้ที่เครื่องแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นข้อมูลที่อยู่บนเว็บไซต์นะครับ เราไม่สามารถโหลด มาเป็นไฟล์อย่างนี้ได้นะครับ เราจะโหลดมาแค่ข้อความได้นะครับ หรือ Copy แค่ข้อความนะครับ อันนี้นะครับ เป็นหนังสือเกี่ยวกับสงกรานต์ทั้งหมดนะครับ โดย กระทรวงวัฒนธรรมได้จัดทำขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประวัติสงกรานต์ตำนานอะไรต่างๆนะครับ ต่อมานะครับ หลังจากที่ค้นหาเอกสารไปแล้วนะครับ ครูจะหาสงกรานต์ที่เป็นรูปนะครับ ไฟล์รูปนะครับ ส่วนมากจะมีชื่อว่า เจ พี จี นะครับ เจ พี จี นะครับ อ่าอย่างเว็บแรกนะครับ ไฟล์ภาพที่หนึ่งประเพณีสงกรานต์นะครับ เดี๋ยวครูจะลองเข้าดู นะครับอ่ามันก็จะขึ้นรูปมาให้เราเลย แบบนี้เป็นต้นนะครับ อ่ากรณีนะครับที่นะครับ การค้นหานะครับโดยใช้นามสกุลนะครับ นักเรียนจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ในระดับนี้นะครับ แต่เมื่อระดับที่นักเรียนสูงขึ้นไปนะครับ ไฟล์เหล่านี้ นักเรียนจะ ไอ้ไม่ใช่ไฟล์นะครับ นามสกุลเหล่านี้นักเรียนอาจจะได้ใช้มากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้แค่นักเรียน ลองเรียนรู้เฉยๆก็พอนะครับ ต่อมานะครับเป็นคำถามนะครับ หากนักเรียนนะครับต้องการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับภาพกระต่ายนะครับ นักเรียน จะใช้คำค้นหาใดจึงเหมาะสมที่สุดนะครับ ภาพกระต่ายนะครับ อ่าหนึ่งนะครับกระต่ายนะครับสอง กระต่ายรูปภาพนะครับวงเล็บรูปภาพนะครับ สามนะครับ กระต่าย file type นะครับสี่กระต่าย file type GIF นะครับ ข้อไหนครับอันอันนี้ยากนิดนึงนะครับเพราะไม่ใช่สิ่งที่นักเรียนคุ้นเคยเท่าไหร่นะครับ ตอบมาเลยนะครับผิดไม่เป็นไรนะครับ คิดว่าข้อไหนครับ
สี่ค่ะ
อ๋อข้อสี่นะครับเบญจพรเอาอีกแล้วนะครับข้อสี่นะครับเพื่อนคนอื่นว่ายังไงครับ อ่าสิริสภาทิพย์ธิดากับพีรพลตอบข้อไหนครับข้อนี้ อ่า อาจจะคิดอยู่นะครับ เดี๋ยวเฉลยเลยนะครับจะได้อ่าปล่อยนักเรียน
ครูคะหนูตอบสองค่ะ
ตอบสองนะครับกระต่ายรูปภาพนะครับ อ่าจริงๆนะครับ อันนี้เจอเหมือนกันนะครับข้อสองกับข้อสี่นะครับเจอเหมือนกันนะครับ แต่นะครับตามหนังสือนะครับครูเชื่อว่าเฉลยมันจะออกมาข้อสี่นะครับเพราะว่าไฟล์ จี ไอ เอฟ อันนี้ก็คือเป็นไฟล์ที่เกี่ยวกับรูปนะครับแต่ข้อสองเราก็สามารถ พิมพ์ไปแล้วเจอเหมือนกันนะครับอ่าตอบสี่จริงนะครับแต่ข้อสองนะครับ อ่ากระต่ายนะครับวงเล็บรูปภาพนะครับ มีรูปกระต่ายขึ้นมาแน่นอนนะครับ แต่นะครับอาอาจจะไม่ตรงตามความต้องการของคนออกข้อสอบนะครับอ่าครับมีรูปกระต่ายขึ้นมาเหมือนกันนะครับ นี่กระต่ายนะครับคำนี้ก็สามารถใช้ค้นหาได้เหมือนกันนะครับไม่ถือว่าผิดนะครับคำนี้อ่า มีเสริมอีกนะครับ อ๋ออันนี้นะครับอันนี้ลึกไปนะครับ สุดท้ายนะครับหน้าสุดท้ายนะครับ การค้นหาภายในเว็บไซต์ที่กำหนดนะครับ โอเคนะครับ โอ้ มีไฟล์มาให้อย่างดีนะครับ <coughs> เป็นการค้นหาข้อมูลนะครับ โดยการพิมพ์ชื่อเว็บไซต์นะครับ หรือประเภทของเว็บไซต์ตามที่ต้องการลงในช่องค้นหานะครับ เพื่อให้ได้ข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่ต้องการนะครับ เช่น เว็บไซต์หน่วยงานของรัฐนะครับ หรือรัฐบาลนะครับ จะมีนะครับลงท้ายด้วย ดอท go ดอท th นะครับ อันนี้นักนักเรียนไม่ค่อยได้พิมพ์นะครับ ส่วนมากนักเรียนจะพิมพ์คำว่า ดอท คอม นะครับ เว็บไซต์ทางการศึกษานะครับ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ ก็คืออะไรที่เกี่ยวกับการศึกษาไม่ว่าจะเว็บของมหาลัยนะครับ ของโรงเรียนจะลงท้ายด้วย ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ เว็บไซต์ขององค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะครับ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ เว็บไซต์ทางการค้านะครับ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ อันนี้ก็ ต่างกันตรงที่นะครับ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช กับ ดอท คอม นะครับ ต่างกันตรงที่ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ก็คือจะเป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับประเทศไทยนะครับ ลงท้ายด้วย th ก็คือประเทศไทยนะครับ เว็บไซต์ทางการทหารนะครับ mi ดอท ที เอช นะครับ มีเสริมให้นะครับ <coughs> โอ้อันนี้ยาวไปนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ตัวอย่างนะครับ การค้นหาโดยระบุเว็บไซต์ที่กำหนดนะครับ ตัวทีนี้คือคำถามนะครับคำถามจะเกี่ยวกับเรื่องที่สอนหน้านี้นะครับ ถ้าต้องการนะครับค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับวันสงกรานต์นะครับ โดยต้องการที่จะค้นหาจากเว็บไซต์หน่วยงานของรัฐเท่านั้นนะครับ จะสามารถค้นหาได้ด้วยคำค้นหาดังต่อไปนี้นะครับ ของหน่วยงานรัฐนะครับ ดอท go ดอท ที เอช นะครับ มีวิธีค้นหาดังนี้นะครับ นักเรียน พิมพ์คำว่าสงกรานต์นะครับ แล้วก็ใส่จุดนะครับ ก็คือ dot นะครับ จุดศัพท์คอมพิวเตอร์เรียกว่า dot นะครับสงกรานต์นะครับ dot นะครับ go นะครับ dot th นะครับ อันนี้นะครับขึ้นมาแล้วนะครับอ่านะครับ เราก็จะเจอกับนักเรียนเห็นชัดไหมเอ่ยนะครับ เจอกับเว็บไซต์นะครับ ของรัฐบาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น m culture dot go dot th นะครับ ก็คือกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ เดี๋ยวครูจะลองเข้าไปดูนะครับ กระทรวงนี้นะครับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดหนองคายนะครับอ่าอันนี้ของหนองคายนะครับ เขามีบอกนะครับ วันสงกรานต์นะครับ สถานที่จัดกิจกรรมนะครับ อยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับ ความหมายตำนานนะครับ อันนี้เราก็จะสามารถนะครับค้นหาเว็บไซต์ของรัฐบาลนะครับ ตามจริงนะครับ เว็บไซต์ของรัฐบาลนะครับ ถือว่าเป็นเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือนะครับ แต่แล้วแต่ประเทศนะครับ บางประเทศที่มีความน่าเชื่อถือต่ำนะครับ รัฐบาลนะครับ อาจจะปิดกั้นประชาชนไม่ให้ได้รับข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงนะครับ ทีนี้นะครับ มี dot อันนึงที่น่าสนใจนะครับ dot mith นะครับ mi dot th นะครับ ก็คือเว็บไซต์ทางการทหารนะครับ อยากลองเข้าดูนะครับว่าเว็บนี้นะครับ จะมีข้อมูลเกี่ยวกับอะไรนะครับ อืมอ่าเจอแล้วนะครับ มีนะครับ กองทัพอากาศนะครับ กองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ กองทัพบกนะครับอ่าในที่นี้ครูอยากลองเข้ากองทัพอากาศดูนะครับว่าเว็บไซต์ของทหารนะครับ จะมีอะไรให้เราดูบ้างนะครับเปิดมานะครับ ก็ออกแนวค้างนิดๆนะครับมีข่าวสารนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ เกี่ยวกับทหารอากาศนะครับ แล้วก็รู้จักกองทัพอากาศประวัติความเป็นมานะครับ ภารกิจหรือข้อมูลต่างๆ มากมายที่เกี่ยวกับกองทัพอากาศนะครับอ่านะครับ ซูมให้ดูอีกนะครับ เวลานะครับที่นักเรียนอยากค้นหานะครับอ้าวไม่ออกเลยอะสักครู่นะครับสักครู่เอาค้างแล้วนะครับอ่านะครับ เวลาที่นะครับนักเรียนอยากค้นหาข้อมูลใดก็ตามนะครับ จะมีช่องให้ค้นหาตรงนี้นะครับ ให้นักเรียนจำไว้เสมอนะครับว่าช่องตรงนี้นะครับ เรียกว่าช่องค้นหาหรือศัพท์คอมพิวเตอร์เรียกว่า Search Engine นะครับ ตรงนี้ Search Engine นะครับถ้านักเรียนอยากค้นหาสิ่งที่เกี่ยวกับประเทศไทยนะครับ ก็คือเว็บไซต์อะไรก็ตามที่คนไทยหรือของประเทศไทยนะครับ ให้นักเรียนพิมพ์ลงท้ายด้วย .th นะครับ แต่ถ้าเมื่อใดนะครับ นักเรียนอยากค้นหานะครับ เกี่ยวกับทั่วโลกเลยนะครับ ไม่จำกัดว่าเป็นประเทศไทย ให้นักเรียนลงท้ายด้วยคอมนะครับอันนี้หน้าสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับปิดไปแล้วอืมอย่างเช่นนะครับ Google นะครับ นักเรียนปัจจุบันนะครับ ตอนนี้นะครับครูเข้า google dot co dot th อยู่นะครับ เวลาพิมพ์ข้อมูลส่วนมากนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ เป็นของ Google ประเทศไทยนะครับ แต่เราสามารถทำได้อีกวิธีนะครับ ก็คือการลบ .th นี้นะครับ เป็น .com นะครับปึ๊บนะครับ เราเข้าอินเทอร์เน็ตได้เหมือนกันนะครับ แต่นะครับสิ่งที่เราจะค้นหานะครับ มันจะเป็นเกี่ยวกับทั่วโลกนะครับ .com หรือสิ่งที่จะเห็นง่ายที่สุดนะครับ .co นะครับ .jp นะครับ ก็คือ Japan นะครับ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะครับ ไม่แน่ใจว่าได้ไหมได้ด้วยนะครับ .japan นะครับอ่า news นะครับ เดี๋ยวครูลองของญี่ปุ่นดูนะครับ news jp อ่ะนะครับ เมื่อครูใส่ .jp เข้าไปแล้วนะครับ ก็จะขึ้นเว็บไซต์ของญี่ปุ่นมานะครับ เดี๋ยวครูจะลองสักหนึ่งเว็บนะครับอ่าอันนี้ก็คือเว็บไซต์ของญี่ปุ่นนะครับ ก็คือ .jp ก็คือย่อมาจาก Japan นะครับอ่าครับนี้มีใครสงสัยอะไรไหมครับ มีไหมครับป .หก มีไหม
ไม่มีครับ
อ่าถ้าไม่มีอ่าถ้าไม่มี
ไม่มีค่ะ
โอเคนะครับ ถ้าไม่มีก็ขอจบการเรียนการสอนลงเพียงเท่านี้ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ